สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมวันนี้นะครับพี่เอฟก็จะมาทำ วัคซีน ลัมปีสกินนะครับผมวันนี้ได้มาแล้ว10 โดสนะครับสำหรับงัว10ตัวนะครับผม อ่ะ หน้าตาวัคซีนก็เป็นแบบนี้ เป็นวัคซีนนะครับแล้วก็มีน้ำเกลือผสมนะครับข้างในอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะไม่อยากจะออกมาจากกระติกความเย็น นานนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา2อย่างนี้ผสมกันแล้วก็จะฉีดเข้าไปในวัวนะครับ ก็ ตก ตัวละประมาณ2 ซีซีนะครับแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตอาการ เจ้ามารวยเนาะที่รักษามาวันนี้เป็นวันที่5นะครับผมก็ เข้าที่เข้าทางแล้วครับแผลเริ่มยุบตกสะเก็ดนะฮะ ก็อาการก็ดีขึ้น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 นะครับก็เหลือแต่จะหายนะครับผมรอแค่เขาจะหายสนิทเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับผมอาการก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวจะมาทำวัคซีน ลัมปีสกินก่อนนะครับผม2 ซีซีนะครับตั้งแต่ลูกวัวอายุ3เดือนขึ้นมานะครับผม ตั้งแต่อายุลูกวัวตั้งแต่อายุ3เดือนขึ้นไปนะครับผมถึงวัวโตเลยนะครับ ใช้ปริมาณเท่ากันหมดเลยนะครับคือ2 ซีซีนะฮะ ไปลุยงานกันดีกว่าเดี๋ยวต้องไปจับเด็กๆก่อนนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวเด็กๆเขาจะตื่นกลัวนะครับว่าเราเข้าไปทำอะไรกัน หลังจากที่เมื่อวานเย็นเราได้ฉีดวัคซีน อะไรนะ ลัมปีสกินไปนะครับผมเห็น <laughs> คออีนี่บวมเลย <laughs> เนี่ยโอ้บางตัวเขาก็เริ่มเป็นจุดเป็นตุ่มเลยนะ นี่ตัวนี้นะ เราทำวัคซีนไปเมื่อวานตอนเย็นนะครับผม วันนี้ก็เลยให้วัวอยู่ที่คอกนะครับ ให้กิน ฟางที่คอกนะไม่เอาออกไปข้างนอกเพราะว่า เดี๋ยวไปโดนแดดโดนลมข้างนอกก็จะป่วย ก็อยู่1วันนะครับผมพักตัวอยู่ ที่คอก1วันนะครับแล้วพรุ่งนี้ค่อยเอาออกไปนะฮะ ลูกงัวก็ฉีดนะครับผม ตอนแรกในตอนเปิดคลิปที่ผมบอกว่าฉีด2ซีซีไม่ใช่นะครับทางร้านเขาบอกมาผิดเนาะพอเราดูวัคซีนแล้วมันมีอยู่แค่10ซีซีก็แสดงว่าให้ฉีด1ตัวต่อ1ซีซีนะครับเพราะว่าเป็นวัคซีน10ตัวนะครับผม ดีนะถ้าเราไม่ดึงออกขึ้นมา2ซีซีแล้วฉีดไป1ตัว มันก็จะได้รับวัคซีนเกินแล้วก็ เราก็ทำวัคซีนให้วัวไม่พอ ก็อาการวันนี้นะอาการวันนี้นะ ก็ปกติครับงัวก็ไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรนะลูกงัวก็ปกตินะครับผม ส่วนแม่งัวก็ปกตินะครับงัวตัวอื่นก็ปกตินะยังไม่เห็นมีอาการ อะไรเกิดขึ้นนะครับผมคือ สงสัยต้องรอดูอีกสักประมาณ7วันเนาะเห็นเขาบอกว่ารอดู4 ถึง 7วันนะครับภูมิถึงจะเริ่มขึ้นแล้วก็บางตัวก็อาจจะมีอาการเป็นผื่น นะครับเป็นผื่นเหมือนลัมปีสกินน้อยๆนะครับขึ้นมานะฮะวันนี้ก็ให้พักฟื้นที่ร้าวก่อนเนาะแล้วก็ค่อยดูอาการอีกไปอีก7วันนะครับเพื่อความชัวร์ นะฮะ ถ้าครบ7วันก็คงจะมีภูมิแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูเนาะการฉีด วัคซีนว่าฉีดแล้วเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวมาตามผลกันอีก7วันนะครับจะทำคลิปให้ดูนะเดี๋ยวไปดูมารวยกันครับที่เป็นแล้วเรารักษาอยู่เนาะนู่นอยู่ร้านนู้นนะครับเดี๋ยวพาเดินมารวยนะครับนี่อาจจะย้อนแสงนิดนึงเนาะ มันบูบๆนะเดี๋ยว เพิ่มแสงให้ เพิ่มแสงนิดนึง โอเค นี่นะครับน้องมารวยฮะ ก็ รักษามาได้วันนี้วันที่6นะครับผม ตุ่มแห้งตกสะเก็ดแล้ว น่าตกสะเก็ดหัวดำแล้วนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นี่นะฮะ ก็ทำวัคซีนไปเหมือนกันครับทำวัคซีนซ้ำไปเลยนะฮะเมื่อวาน เราก็เลยจัด เขาเรียกว่า ป่วยอยู่แล้วนะครับเราก็เลยอัดวัคซีนซ้ำเข้าไปเลยรักษาไม่ได้ เมื่อวานคือวันที่4นะครับของการรักษาเนาะแล้วก็ได้วัคซีนมาพอดีก็เลย ซ้ำวัคซีนไปเลยนะครับก็เช้านี้ขึ้นมาก็ปกติครับงัวไม่ได้มีอาการอะไรนะครับผม งัวก็ไม่ได้มีอาการหงอยเหงาเศร้าซึมหรือว่าผื่น ผุดขึ้นมานะครับก็ต้องรอดูอีก7วันใช่ไหมแต่ความจริงแล้วงัวก็คงจะ ถ้างัวเขาแพ้วัคซีนหรือว่ามีอาการอะไรก็คงจะแสดงอาการวันนี้แล้วนะครับผมหรือว่าอาจจะมีไข้วันนี้แล้วนะครับแต่งัว ก็ไม่ได้มีไข้ไม่มีอะไรนะครับ ปกติดีเดี๋ยวเรามาดูเราลองมาตามดูว่างัวที่เป็นแล้วทำอีก7วันเนี่ยอาการจะ เป็นเหมือน ตัวอื่นหรือเปล่านะครับแล้วก็มาตามติดกันให้ แบบชิดๆก็โอเคคลิปนี้นะครับมารีวิวให้ดูนะครับกับการ ทำวัคซีน ลัมปีสกินเอ้ยนึกชื่อไม่ค่อยออกแล้วก็ มาให้ดูวัวที่ป่วยและรักษามา4วันนะครับแล้วก็ ฉีดวัคซีนซ้ำไปเลยนะครับก็ยัง ดูสบายดีนะครับเดี๋ยวเรามาตามอีก7วันข้างหน้านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย